สวัสดีที่สวนดอกไม้ค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สวนดอกไม้สุวรรณฟาร์มนะคะ ฟาร์มดอกไม้ที่อยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ใกล้จะเปิดสวนแล้วนะคะ นับถอยหลังอีก สี่ วันเท่านั้นเองเขาจะเปิดสวนวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบ ค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมสวนดอกไม้ก่อนที่จะเปิดนะคะ คือมาอุดหนุนเครื่องดื่มเขานะคะ มีกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มหลากหลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็ถือโอกาสให้เขาให้เข้ามาชมสวนได้นะคะ สวนณตอนนี้จะเปิดอย่างเป็นทางการคือวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะคะ แต่ว่ามีจำหน่ายเครื่องดื่มอยู่ หน้าสวนนะคะ พอดีเราได้มีโอกาสเข้ามาดูดอกไม้นะคะ มาเยี่ยมชมดอกไม้ ซึ่งสวนนี้นะคะ ดอกไม้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ดอกสร้อยไก่นะคะ หลากสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีส้ม สีเหลืองนะคะ แล้วก็ หลายๆสีเลยค่ะคุณผู้ชม สวนนี้เขาทำเป็น โซนสร้อยไก่นะคะ แล้วก็มีจุดประดับตกแต่งจุดเช็คอินอยู่หลายๆจุดเลยนะคะ คุณผู้ชม สวนดอกไม้แห่งนี้นะคะ เปิดเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ ถ้าเปิดในช่วงธันวาก็นู่นไปหยุดเกือบ มีนาเมษานะคะ แล้วแต่ว่าช่วงของฤดูกาลของดอกไม้นะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมสวนดอกไม้ค่ะ สวยงามไหมคะคุณผู้ชม ท่านใดที่ชอบดอกไม้นะคะสำหรับช่องเพลิน Channel นะคะ ชอบดอกไม้ ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ ไม่ว่าดอกไม้จะอยู่ที่ไหนก็จะตามไปดู ที่นี่มาดูดอกไม้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เดี๋ยวถ้าสวนที่จังหวัดศรีสะเกษเปิดนะคะ เดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมไปชมสวนนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษชื่อสวนอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศสำหรับ สุวรรณฟาร์มนะคะ ฟาร์มดอกไม้ที่ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้วยกันหลายๆบรรยากาศนะคะ ค่ะตรงลำคลองตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะมีปลาคาร์ฟนะคะ ปลาคาร์ฟเยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปชมปลาคาร์ฟนะคะ ดอกสร้อยไก่สีเหลืองๆค่ะ คุณผู้ชมสวยงามมากนะคะ เขาจะทำทางเดินไปเพื่อสำหรับใครมาชมดอกไม้ก็สามารถที่จะถ่ายภาพนะคะ เหมือนเราอยู่กลางทุ่งดอกไม้เลยค่ะ คุณผู้ชม มองกลับไปทางด้านนี้นะคะ น่าจะมีการตัดหญ้าตัดอะไรอยู่นะคะ โซนดอกไม้อื่นๆก็กำลังจะขึ้นกำลังจะเบ่งบานนะคะ ตรงนู้นก็จะทำเป็นเหมือนเนินเขาค่ะ คุณผู้ชม เป็นจุดเช็คอินสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมที่สวนดอกไม้สุวรรณฟาร์มแห่งนี้นะคะ โซนนี้เป็นโซนสร้อยไก่สีสีชมพูก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม ตรงนู้นจะเป็นสีแดงๆ มองเห็นสีที่ตัดกันไหมคะ สวยงามมากค่ะคุณผู้ชม นี่โซนนี้ก็สีเหลืองนะคะ มีเหลืองมีส้ม มีชมพู เยอะแยะมากมายเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินตรงสะพานนะคะ แล้วเราก็ถ่ายภาพนะคะ ก็เหมือนอยู่กลางทุ่งดอกไม้เลย ช่วงนี้สร้อยไก่ก็กำลังจะบาน แต่ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเต็มที่นี่ก็คือแบบจะไม่เห็นช่องว่างเลยนะคะ จากดอกไม้มาดูปลาคราฟค่ะคุณผู้ชม น่าจะเป็นปลาตัวผู้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าปลาคราฟปลาคราฟ ช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีเอ่อมีเราอยู่สองคนนะคะ แล้วปลาคราฟเขาก็จะมา เขาเหมือนจะมารออาหารนะคะ สงสัยได้เวลาอาหารแล้วนะคะ มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงสำหรับปลาคราฟ นู่นค่ะคุณผู้ชมเป็นบ่อใหญ่มาก อยู่ที่สุวรรณฟาร์มนะคะ มาดูดอกไม้ แล้วใครชอบปลา จุดนี้เย็นๆด้วยนะคะ สวยงามที่สุดเดี๋ยวดูปลาคราฟสักพักหนึ่งนะคะคุณผู้ชม น้องๆมีสีสันหลากสีเลยนะคะ สีเหลือง สีขาว มองอีกทีเหมือนปลานิลแต้มสีเลยค่ะคุณผู้ชม สีสวยงามจังเลยเธอ ดูแล้วเพลิดเพลินเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าอยากเพลิดเพลินตามมาด้วยกันนะคะ ที่นี่ค่ะสุวรรณฟาร์ม ถ้าคนนั่งอยู่ตรงจุดไหนน้องปลาก็จะวิ่งมาหาเลยค่ะ แสดงว่าเคยได้กินอาหารนะคะ นี่เขามาให้เราชื่นชมโดยไม่ต้องไปตามหาเขาเลยนะคะ นี่ มีอาหารด้วยนะคะคุณผู้ชม สำหรับท่านใดที่อยากจะเลี้ยงปลาคราฟ เดี๋ยวเราให้เขาเปิดสวน เอ่อ เปิดฟาร์มสวนฟาร์มอย่างเป็นทางการนี้รับรองน้องปลาได้อิ่มแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้อีกจุดหนึ่งกันค่ะคุณผู้ชมละสายตาจากน้องปลาสักครู่นะคะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้อยู่กับน้องปลาปลาคราฟนะคะ คราวนี้มาดู ดอกไม้ชื่อแมคคาโดเนียนะคะ แมคคาโดเนียมีหลากสีเลยค่ะคุณผู้ชมกำลัง เห็นเป็นใบเขียวๆนะคะ แต่ดอกสีสันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีขาว สีชมพูนะคะกำลังที่จะเริ่มเบ่งบานแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาบานอย่างเต็มที่นี่ก็จะเห็นแบบความหลากหลายของตรงนี้เลยนะคะ ของจุดนี้สำหรับสุวรรณฟาร์มค่ะคุณผู้ชม สวยงามที่สุดเลย ท่านใดที่ชื่นชอบดอกไม้นะคะ อย่าพลาดที่จะมาที่นี่เลยนะคะ คุณผู้ชม เขามีเครื่องดื่มบริการอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมี prop สำหรับการถ่ายรูปกับในฟาร์มดอกไม้เขาด้วยนะคะ มี prop บริการฟรีนะคะ สิบสี่ ธันวาคมนี้เปิดเปิดฟาร์มอย่างเป็นทางการค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราแวะมาเยี่ยมเยียนก่อนนะคะ สิบ ธันวาคม เอาละค่ะคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเพลิน Channel นะคะ เดี๋ยวถ้ามีสวนดอกไม้สวยๆตรงไหนเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ